สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดาก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการ list นะคะ หรือว่าลงรายการนะคะของ Merch by Amazon นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ดาทำนะคะ อันนี้นะคะดาก็จะมีมีการขายในมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ run ad นะคะ หลังจากที่ผ่านฮาโลวีนมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออร์แกนิกล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ Christy Merch เนาะ ในการ list สินค้านะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ มาที่ Create ตรงนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะคะ Select Product ตรงนี้ อันนี้นะคะ ดาลง Chrome Extension ของ Productor ด้วยนะคะ มันก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มี Productor นะคะ มันก็จะไม่มีตัวนี้มาให้นะคะ มันก็จะมีเป็นเป็นแบบติ๊กๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เราจะลงแค่สินค้าตัวเดียวนะคะ คือเป็น Standard T-shirt นะคะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการจะลงเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่า เรายังอยู่เป็น Tier สิบอยู่เนี่ย แนะนำให้ ลงสินค้าที่เป็น Standard T-shirt นะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ขายมากที่สุด ขายบ่อยที่สุดนะคะ พอเรามี เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเป็น tier ห้าร้อยนะคะ เราตอนนี้ดา tier ห้าร้อย หลังจากที่ดาได้ tier ห้าร้อย ดาก็จะมาลง เป็น เป็น hoodie นะคะ แล้วก็เป็นสเวตเตอร์นะคะ มันก็จะมีขายออกได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าที่ขายเยอะที่สุดมากที่สุดก็จะเป็นตัว Standard T-shirt นะคะ ตอนนี้นะคะ Amazon เขานับนะคะหนึ่งดีไซน์ สมมติว่าถ้าเราตอนนี้เราลงที่ .com นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะลงตรงนี้ด้วยนะคะ ตลาดอื่นๆด้วยนะคะ จะเป็น ยู เค นะคะ เป็นฝรั่งเศส อิตาลี หรือว่าจะเป็นญี่ปุ่นเนี่ย Amazon เขาก็จะนับเป็นหนึ่งดีไซน์นะคะ แต่ เพื่อนๆ limit ต่อหนึ่งวันเนี่ย สมมุติถ้าเพื่อนๆคลิกสองอันแบบนี้นะคะสองตลาด Amazon เขาจะนับเพื่อนๆอัปโหลด สองดีไซน์สอง limit ก็คือสองดีไซน์ในวันนั้น แต่อัปโหลดแค่หนึ่งดีไซน์นับเป็นหนึ่งดีไซน์ เอ่อเข้าใจไหมคะ แต่หวังว่าจะไม่งงเนาะ อันนี้คือเรา Amazon อัปโหลด หนึ่งดีไซน์ก็ Amazon คิดแค่ว่าเรามีแค่หนึ่งดีไซน์นะคะ แต่ว่า Limit Upload per day เนี่ย Amazon คิดเป็นสอง เพราะว่าเราอัปโหลดสอง Product สอง สองตลาด ไม่ใช่สอง Product สองตลาดกับหนึ่ง Product เนาะ หวังว่าจะเข้าใจนะคะหวังว่าไม่งงเนาะ แล้วก็มา continue ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆก็อัปโหลดแบบสินค้านะคะ อันนี้ทาง Amazon ก็จะบอกนะคะว่าเป็น สี่พันห้าร้อย พิกเซลคูณ ห้าพันสี่ร้อย พิกเซลนะคะ อันนี้นะคะ สมมติว่าเราลงตัวนี้ อันนี้จะไม่ไม่ใช่ของดานะคะ อันนี้ดาเอามาจาก Amazon เป็น best selling best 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 selling นะคะ สมมติว่าเราลงตัวนี้นะคะ ลงสินค้าตัวนี้ One Thankful Teacher นะคะ ก็ให้เพื่อนๆก็มาเลือกได้เลย เลือกกี่สีนะคะ Amazon เขาจะให้ limit อยู่ที่ สิบ นะคะ สิบ สิบ สีนะคะ ถ้า ถ้าเรามีติ๊กสีดำด้วยเนี่ย สีดำจะเป็นสีที่อยู่ทางด้านหน้า Amazon จะเลือกเป็นสีดำนะคะ เราไม่สามารถที่จะเลือกสีได้ว่าเราต้องการให้สินค้าของเรานะคะ เสื้อของเราโชว์ในเว็บ Amazon เป็นสีอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆคลิกสีดำนะคะ มันก็จะเป็นสีดำ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้คลิกสีดำนะคะ สีดำไม่ได้อยู่ใน list ของเพื่อนๆนะคะ Amazon เขาจะเป็นประมาณสีประมาณนี้นะคะ สีแบบนี้นะคะ สีแบบนี้นะคะ ถ้าเหมือนกับว่าแบบนั้นเพื่อนๆออกแบบมามันไม่ได้เข้ากับสีดำนะคะ ก็ Amazon จะมีสองสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ จะมีสีนี้นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคลิกทั้งสองสีเนี่ย Amazon เขาจะเลือกสีดำนะคะ อันนี้นะคะ สมมติว่าถ้าเพื่อนๆมี Productor นะคะ Chrome Extension อยู่ด้วย ตรงนี้เขาก็จะบอกนะคะว่า which color might Amazon use นะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ เขาจะมาบอกให้นะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ของดา ดามาจาก Amazon นะคะ แล้วก็ส่วนราคานะคะ ตรงนี้ราคา เอ่อสำหรับราคาเนี่ย ตั้งแต่ที่ดาทำมานะคะ ก็จะครบปีแล้ว ดาไม่เคยตั้งอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์เจ็ด เลยนะคะ เป็นราคา เป็นราคาต่ำสุดที่ทาง Amazon เขาอนุญาตให้เราตั้งได้ ก็คือมันจะเราจะไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้กำไรเลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่อยากออกจาก tier สิบเร็วๆ ก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะคะ บางคนเขาก็จะมีวิธีการคิดวิธีการ เอ่อ ใส่ราคานะคะ เพราะว่าบางคนพอไปที่ Amazon แล้วเขาเวลาเขา search หาสินค้า เขาอาจจะ search หาสินค้าตอนที่ low price นะคะ ก็ สิบสามจุดศูนย์เจ็ด ก็จะขึ้นก่อนนะคะ แต่ที่ดาตั้งมาตลอดนะคะ ดาจะตั้งอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าเก้า นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนต์นะคะกำไรนะคะ สิบสามจุดเก้าเก้า ดาตั้งอยู่ที่ตอนนั้นดาอยู่ tier สิบ สิบ กับ ยี่สิบห้า ดาจะเริ่มตั้งอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเก้า แต่ณปัจจุบันนะคะดาอยู่ tier ห้าร้อยนะคะ ราคาที่ดาเริ่มนะคะ ดาจะเริ่มอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเก้า นะคะ เราก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์สี่สิบห้าเซนต์ ราคานี้นะคะ มันก็มีคนซื้อนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คนถ้าเขาเขาชอบอ่ะเขาส่วนใหญ่เขาไม่นึกถึง เขาไม่นึกถึงราคาว่าเขาชอบลาย โอเค ฉันชอบ โอเค ราคาแค่ สิบห้า ดอลลาร์เอง จริงๆ ถ้านึกถึง สิบห้า ดอลลาร์อะ ดาว่ามันไม่แพงนะ เพราะว่าดาอยู่อเมริกาเนาะ เอ้ย ใช่ค่ะ ดาอยู่แคนาดา แล้วราคา สิบห้า ดอลลาร์ดาว่ามันก็ไม่แพงนะคะ ถือว่ามันไม่แพงนะคะ ถ้าถ้าเราถูกใจเนี่ย เราชอบ โอเค เราก็ เราก็ซื้อ แต่สมมติว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ใช้หลักการนี้ตั้งอยู่ที่ สิบสามจุดสามเจ็ด ที่ สิบสามจุดศูนย์เจ็ด นะคะ พอเพื่อนๆขายได้หนึ่งแล้ว สมมติว่าพอเพื่อนๆขายได้เนี่ย เสื้อของเพื่อนๆมันก็จะมี บี เอส อาร์ คือมันก็จะอยู่ในระบบของ Amazon ตลอดนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่ขายได้หนึ่งขายแล้ว ขายได้หนึ่ง หนึ่งตัวนะคะ เพื่อนๆก็ปรับราคามาที่ สิบสามจุดเก้าเก้า นะคะ หลังจากที่ตั้งราคามาอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าเก้า แล้วเนี่ย ขายได้สัก สิบ ตัวในราคา สิบสามจุดเก้าเก้า นะคะ เพื่อนๆก็ปรับราคามาที่ สิบสี่จุดเก้าเก้า นะคะ ตั้งราคานี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งเพื่อนๆได้หนึ่งรีวิวนะคะ ได้หนึ่งรีวิว เพื่อนๆก็อาจจะอัพราคานะคะ อาจจะเป็นได้ราคาเอ่อได้รีวิว ห้า ดาวนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะปรับราคามาที่ แล้วแต่ว่าอาจจะเป็น สิบห้า ดอล สิบหก ดอล สิบเก้าจุดเก้าเก้า อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่เราก็เริ่มจากราคาน้อยก่อนเนาะ แต่ทุกวันนี้ที่ดาตั้ง ดาตั้งอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเก้า นะคะ ดาก็จะได้มาเรื่อยๆนะคะ ได้มาหนึ่งตัว สองตัว หนึ่งออเดอร์ สองออเดอร์นะคะ หลังจากนั้น อันนี้ มาการ การ การลงนะคะ การเขียนหัวข้อนะคะ อันนี้ อันนี้เรามาดู มาดูตรงนี้กันนะคะ เป็นตัวอย่างเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะขึ้นต้นด้วยตัว ตัวนี้เลยนะคะ One Thankful Teacher Thanksgiving Rainbow Reponat False T-shirt นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเขียนคำว่า T-shirt ลงไปนะคะ เพราะว่าทาง Amazon เนี่ยอาดาก็ copy มาเลยนะ เอาตรงนี้ มานี่นะคะ แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าคำว่า T-shirt ทาง Amazon มันจะขึ้นมาให้ automatic นะคะ จะขึ้นมาให้ตัวเป็น auto นะคะ ใส่ไปแค่นี้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่เราทำประจำนะคะ เราจะมาที่ Merch Informer นะคะ แล้วเราก็จะไปที่ Product Search นะคะ One Thankful Teacher คำนี้เลยนะคะ แล้วคำนี้ก็มี A ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาดู มาดูว่าตัวว่าเสื้อแต่ละตัวเนี่ยที่มีที่มีแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเขา list เขาเขียนหัวข้อว่าแบบไหนนะคะ แล้วก็มีเเขาเขียนตรงเนี้ยตรง bullet หนึ่งกับ bullet สองเนี่ยเขาเขียนยังไงนะคะ เราก็มาอ่านนะคะ มันจะมีให้เราหลาย list แล้วก็มาดูนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่ดีมากคือตรงนี้นะคะจะเป็น keyword เป็น keyword ที่เขาเอามาให้นะคะ ที่ทาง Merch Info Merch Informer นะคะเขาเอามาให้ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆสามารถใช้ keyword ตรงนี้มาใส่ลงตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วดาก็ทำเป็นประจำนะคะ มันทำให้เป็นออร์แกนิกนะคะ เราไม่ต้อง run ad ก็ได้ ตรงนี้จะเป็น keyword ที่ว่าทางลูกค้าเขา search หาในเว็บ Amazon นะคะ ตรงนี้ก็จะบอกว่ามีกี่ครั้งเนาะ อันนี้เราก็มาดูนะคะ เป็นบาง ดาไม่แนะนำให้ Copy เข้ามาทั้งหมดนะคะ ดาก็มาอ่านดูนะคะ แล้วก็มามาดูว่าเขาเขาเขียนแบบไหนใช้อะไร มี keyword อะไรบ้างที่เขาใส่ไปนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นตัว keyword เลยนะคะว่าก็จะมีคำว่า thankful teacher Thanksgiving rainbow นะคะ Thanksgiving rainbow reproduct ตัวนี้จะเป็นเป็น keyword นะคะ จะเป็น keyword ที่ใส่ไปนะคะ ส่วนตัวแบรนด์ตัวนี้เราสามารถที่จะ Copy อันนี้มาใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง ก็เพื่อนๆทุก listing ของเพื่อนๆนะคะ ก็เพื่อนๆก็ใส่เป็นแบรนด์เดียวกันก็ได้ ใส่เป็นชื่อชื่อแบรนด์ที่เพื่อนๆตั้งขึ้นมาก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น bullet หนึ่งกับ bullet สอง ตรงนี้ก็ให้ใส่เป็นตัว keyword นะคะ ก็คือตรงนี้เราก็มาดูว่าเขาเขียนว่ายังไงนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ว่าเขาเขียนแบบไหนว่ายังไงนะคะ แล้วเราก็มาดัดแปลงนะคะ แล้วก็มาดัดแปลงแล้วก็มาใส่ในของเรานะคะ อันนี้อาจจะเขียนประมาณว่าถ้าเป็นดาก็ this ประมาณว่า this apparel's Thanksgiving เอ่อ T นะคะอาจจะ for นะคะ for men women ประมาณนี้ for men women แล้วก็มาดูตรงนี้ teacher นะ for men women or teacher preschool นะคะ ก็หรือไม่เอา men women นะคะ preschool pre-K นะคะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็ copy ตรงนี้มานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ teacher นะคะ แล้วก็ a great gift for yourself Great present for yourself for your อาจจะเป็น your son daughter sister brother or friend นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็มาดูตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ ถ้าหากว่าตรงนี้เรามีเหลือนะคะ เรามีเหลือเนาะ ตรงนี้มันก็จะนับ จะนับให้ว่าเราเหลือกี่คำนะคะ แล้วก็จะมา copy ตรงนี้นะคะ copy ไปเลย one thankful mama shirt นะคะ one thankful teacher shirt แล้วก็ใส่ไปด้านหลังนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาใส่ไปแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่เราเน้น สอง อันนี้ bullet one or two นะคะเขาจะเป็นตัว keyword ที่ที่ให้ลูกค้าเขาหาสินค้าของเราได้นะคะ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็ไม่ได้ใส่เนาะ มีแค่สองอันนะคะ หลังจากนั้น อันนี้ที่มันขึ้นมาให้เพราะของเพื่อนๆอาจจะไม่มีนะคะ อันนี้มันจะเป็นอของ Productor เนาะ มันก็จะโชว์ตัวนี้มาให้นะคะ อันนี้แล้วก็คลิกตรง searchable นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ มันก็จะไปอยู่ที่ under review นะคะ ถ้าเป็น niche นี้นะคะ มันก็จะใช้เวลา ไม่ไม่นานนะคะ maybe ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงก็ไลฟ์แล้วนะคะ สินค้าของเราก็ อยู่ในเว็บ Amazon เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่ง หนึ่งรายการเนี่ยบางทีก็ เร็วสุดสำหรับดา ที่ ขายเสื้อออกนะคะ หลังจากที่เราลงไปแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ บางบาง บางรายการก็ เป็นอาทิตย์นะคะ และบางรายการก็เป็นเดือน นะคะ ตอนที่ดาอยู่ tier สิบเนี่ย หนึ่งรายการนะคะ ดาก็ ให้เวลา ไม่มีเดือนครึ่งนะคะ ถ้าหากว่า มันยังขายไม่ออกเนี่ย ดาก็จะลบออกนะคะ แล้วเราก็หา หาอันใหม่มานะคะ การจะอยู่ tier สิบเนี่ย ดาแนะนำให้เรา search ที่เป็น เอ่อ เป็นเทรนนะคะ เป็นเทรนมากกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะ up level ขึ้นเนาะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะดาจะใส่เป็นเทรน จะเลือกหาเทรนนะคะ ถ้าเป็น organic evergreen ถ้าเป็น evergreen นะคะ มันก็จะใช้เวลานานนะคะ บางทีนานๆ เราจะขายได้สักทีได้ได้สักทีหนึ่งนะคะ ได้สักตัวหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นเป็นเทรนแล้วแบบที่เพื่อนๆออกมาเนี่ยดีเนี่ย ดารับรองว่า ขายได้ค่ะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะตั้งราคาอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเก้า เหมือนที่ดาตั้งนะคะ หรือว่าจะมากกว่านั้น ถ้าเพื่อนๆอยู่ในเทรนด์และ แบบที่ออกมาสวย ดารับรองว่าขายได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าหากว่าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถเขียนไว้ที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ